ค่ะ อยู่กับสวนอิ่มสุข Happy Garden by บี นะคะ วันนี้จะมาทำฮอร์โมนนมสดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้จะมาทำปุ๋ยนมสดแบบเร่งด่วนนะคะ ไม่ต้องหมักใช้ได้เลยนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่งดอกเร่งผล พืชเจริญเติบโตดี ผักทานอร่อยกรอบสดนะคะ วันนี้วัตถุดิบเรามีอะไรบ้าง อุปกรณ์มีชูรสนะคะ ค่ะ ชูรสจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เราใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้จะเป็นนมสด นมโพหนองโพนะคะ ค่ะ อันนี้เราเทไว้แล้วนะคะ วันก่อน เราก็ได้นำมาใช้นะคะ เป็นนมสดนะคะ เราจะใช้เพิ่มเข้าไปตรงนี้คือเกลือชมพูนะคะ ที่จะเพิ่มเกลือชมพูเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มแร่ธาตุให้ต้นไม้นะคะ ให้ดอกไม้แล้วก็ให้ต้นพริกของบีนะคะ บีจะเพิ่มแร่ธาตุเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราจะใส่ชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ ชูรสหนึ่งช้อนชา แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝานะคะ ที่บีเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือชมพูหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือชมพูหนึ่งช้อนชา แล้วก็นมนะคะ นมสดนะคะ นมสดหนึ่งกล่องประมาณหนึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆ นมสดประมาณหนึ่งกล่องนะคะ ที่เทไว้ก่อนนี้ประมาณสองกล่องนะคะ ใช้หนึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คนนะเพื่อนๆคนนะ คน คนให้แหละ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนไปทางเดียวนะคะ ค่ะ คนไปทางเดียวนะคะ พืชนมสดนะคะ เราจะใช้ทำเสร็จเราใช้ได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าเราใช้ไม่หมดเราจะเก็บไว้ไม่เกินสามวันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ไม่เกินสามวันนะคะ ใช้ให้หมดนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะกรอกใส่ขวดนะคะเพื่อนๆ กรอกใส่ขวดนะคะ ค่ะ เทใส่ขวดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ใส่ขวดแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะปิดฝาก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำการเขย่า ฝาของเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย เอาขอหยิบฝาก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าสามารถใช้ได้เลยนะคะ แบบเร่งด่วนนะคะ ค่ะ เขย่าเช็ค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 นะคะ ดูว่าเป็นเนื้อเดียวกันหรือยังนะคะ ละเอียดหรือยังนะคะ เขย่าให้ ค่ะ เขย่า อัตราส่วนในการใช้นะคะ เวลาใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ถ้าเป็นบัวรดน้ำของเราที่ใช้ ห้าถึงสิบ ลิตรนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนนะคะ ค่ะ ถ้าเราใส่บัวนะคะ ค่ะ เราจะใช้แค่ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ค่ะ อันนี้เราทำแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ถ้าเป็นป๊อกกี้นะคะ เราก็จะใส่ป๊อกกี้นะคะ เดี๋ยวจะพี่จะใส่ในป๊อกกี้นะคะ หมุนไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ป๊อกกี้แน่นมากๆเลยอะค่ะ ค่ะ พี่จะใส่ป๊อกกี้นะคะ เอามาใส่ป๊อกกี้นี้นะคะ พอดี ขาตั้งบีมีปัญหานะคะ บีก็ต้องจับโทรศัพท์เองนะคะ พอดีผู้ช่วยไม่อยู่อะค่ะ วันนี้ก็เลยต้อง จับเองนะคะ เพราะว่ากล้องกล้อง ขาตั้งกล้องมีปัญหานะคะ บีก็เลยต้องทำเองนะคะ อันนี้ใช้ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราต้องเขย่าเพื่อที่จะลดต้นไม้นะคะ ค่ะ ผู้ช่วยไม่อยู่นะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองเต็มที่นะคะ ค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้จะมา ฉีดได้เลยนะคะ แบบเร่งด่วนนะคะ อันนี้ ดอกดาวเรืองนะคะ ค่ะ ดาวเรืองพ่นไปเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ พ่นตามใบนะคะ ตามใบตามดอกตาม นะคะ ที่ยังไม่บานนะคะ แล้วก็ใส่ดอกแล้วก็ใส่รากด้วยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ดอกดาวเรืองนะคะที่จะใช้กับดอกไม้นะคะ แล้วก็มีผักเคลด้วยนะคะ นะคะเร่งความเจริญเติบโต ถ้าเป็นผักเคลนะคะก็จะกรอบนะคะ กรอบนะคะ หวานกรอบอร่อยนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพริกนะคะพริกก็จะ ดกขั้วเหนียวมีดอกออกมานะคะค่ะ ขั้วเหนียวแล้วก็ ฉีดตามรากหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหอมนมอะค่ะ ค่ะหอมส่วนประกอบนะหอมมากๆเลยอะค่ะ ค่ะ นะคะของเราใส่เพิ่ม เกลือชมพูเข้าไปนะคะเราเพิ่มแร่ธาตุให้ ดอกไม้ของเรานะคะเราเพิ่มแร่ธาตุให้เขาแล้วก็มีผักเคลแล้วก็ จะได้ทานกรอบพืชก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ค่ะดอกไม้ก็จะออกมาดอกใหญ่สวยเจริญเติบโตได้ ดีนะคะพืชก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ต้นพริกพริกของเราก็จะลูกใหญ่แล้วก็ ดกนะคะค่ะอันนี้กำลังออกดอกอยู่นะคะ ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะเพื่อนๆนะคะทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งก็คือมี เครื่องดื่มชูกำลังนะคะชูรสนะคะ ชูรส ชูรสหนึ่งช้อนชา เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งหนึ่งฝานะคะแล้วก็นมสดหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็เกลือชมพูหนึ่งช้อนชานะคะอันนี้เสริม แร่ธาตุให้กับ เสริมแร่ธาตุให้กับต้นไม้ของเรานะคะให้ เจริญเติบโตแข็งแรงหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆหอมกลิ่นนมสดอะค่ะ ค่ะหอมแบบหอมกลิ่นนมสด หอมน่าทานมากเลยอะค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะที่เสียสละเวลามาชม นะคะเป็นกำลังใจให้ นะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ